ที่ทำการปกครองอำเภอโซ่พิสัย ถือเป็นศูนย์กลางการบริหารราชการส่วนภูมิภาคในระดับอำเภอ โดยที่ตั้งของอำเภอโซ่พิสัย จังหวัดบึงกาฬ เป็นที่ตั้งของศูนย์ราชการ โดยมีส่วนราชการส่วนภูมิภาค ทั้งระดับจังหวัด อำเภอ ตั้งอยู่หลายหน่วยงาน มีการแบ่งส่วนราชการภายในหน่วยงาน แบ่งออกเป็น สาม กลุ่มงาน หนึ่ง ฝ่าย หนึ่ง สำนักงาน หนึ่ง ศูนย์ ประกอบไปด้วย หนึ่ง กลุ่มงานบริหารงานปกครอง สอง กลุ่มงานทะเบียนและบัตรประจำตัวประชาชน สาม กลุ่มงานอำนวยความเป็นธรรม สี่ ฝ่ายความมั่นคง ห้า สำนักงานอำเภอ หก ศูนย์ดำรงธรรม ที่ทำการปกครองอำเภอโซ่พิสัย ให้ความสำคัญกับการออกแบบพื้นที่ให้บริการ ให้เหมาะสมกับผู้พิการ ผู้สูงอายุ สตรีมีครรภ์ และกลุ่มที่ต้องการได้รับความช่วยเหลือเป็นพิเศษ จึงได้จัดให้มีสิ่งอำนวยความสะดวกตามเกณฑ์ด้านกายภาพ ดังต่อไปนี้ มีระบบการขนส่งสาธารณะเข้าถึงอย่างสะดวก เปิดให้บริการในวันและเวลาราชการโดยไม่หยุดพักกลางวัน มีการติดป้ายเตือนจุดอันตราย มีป้ายบอกทิศทางเข้าถึงบริการอย่างชัดเจน มีการออกแบบผังงานและระบบการให้บริการที่ชัดเจน มีจุดแรกรับในการช่วยอำนวยความสะดวกต่างๆ มีการจัดให้มีระบบคิวการให้บริการมีการกำหนดผู้รับผิดชอบ ผู้ประสานงาน เจ้าของงาน มีการจัดสรรสิ่งอำนวยความสะดวกตามความต้องการของผู้รับบริการ มีห้องน้ำที่สะอาด และห้องน้ำสำหรับผู้พิการที่ถูกสุขลักษณะ มีการจัดให้มีแสงสว่างอย่างเพียงพอ มีจุดประเมินผลความพึงพอใจ ณ จุดให้บริการในรูปแบบที่ง่าย และสะดวกต่อผู้ใช้บริการ มีการกำหนดพื้นที่เขตปลอดบุหรี่ และเขตสูบบุหรี่เป็นการเฉพาะได้ในบริเวณที่เหมาะสม มีการส่งเสริมการใช้พลังงานสีเขียวและพลังงานทดแทน การจัดการขยะอย่างมีประสิทธิภาพ การดำเนินการติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ โซลาร์เซลล์ โซลาร์รูฟท็อป มีนโยบายให้เจ้าหน้าที่ปิดคอมพิวเตอร์หลังใช้งาน ปิดสวิตช์เครื่องใช้ไฟฟ้าในสำนักงาน ปลดหรือถอดปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดหลังใช้งานกำหนดให้ตั้งค่าความเย็นของเครื่องปรับอากาศภายในสำนักงานไว้ที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส การใช้กระดาษ reuse ใช้เอกสารประกอบการประชุมแบบอิเล็กทรอนิกส์เพื่อลดการใช้กระดาษ มีการจัดกิจกรรมสร้างสรรค์ภายในหน่วยงาน เช่น การรณรงค์การใช้ถุงผ้า แก้วน้ำส่วนตัว แทนการใช้วัสดุจากพลาสติกเป็นต้น มีการสำรวจความต้องการของผู้รับบริการ เพื่อให้ทราบความต้องการ ปัญหาความต้องการ กลุ่มเป้าหมายในการให้บริการประชาชน และนำมาวิเคราะห์ผลการสำรวจนำไปใช้ในการออกแบบปรับปรุงการให้บริการ มีการบริการณที่ทำการปกครองอำเภอ ครอบคลุมงานประเภทต่างๆ หนึ่ง งานบริหารงานปกครอง สอง งานทะเบียนและบัตร สาม งานความมั่นคง สี่ งานอำนวยความเป็นธรรม ห้า งานสำนักงานอำเภอ หก ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอ การติดประกาศประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารของทางราชการ เช่น ศาล ที่ดิน สำนักงานบังคับคดี สปก.ป่าไม้ อุทยาน ที่ทำการปกครองอำเภอโซ่พิสัย ได้มีแนวทางการขับเคลื่อนการดำเนินงานในหน่วยงานดังนี้ การบริการเชิงรุกของหน่วยงานที่ทำการปกครองอำเภอโซ่พิสัย มีการเพิ่มศักยภาพและทักษะในการปฏิบัติงานที่จำเป็นและทันสมัย ให้กับเจ้าหน้าที่ผู้ให้บริการประชาชนดังนี้ ส่งเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานไปอบรมตามหลักสูตรต่างๆ เพื่อทบทวนทักษะความรู้ที่มีความจำเป็นต่อการปฏิบัติงานถ่ายทอดความรู้ที่ได้รับอบรมในหลักสูตรให้แก่ผู้ปฏิบัติงาน มีการสอนอบรมการปฏิบัติงานในลักษณะพี่สอนน้อง Learning by Doing มีการจัดประชุม การประชุม Morning Brief ของแต่ละงานบริการ การประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้าน เพื่อให้ข้อมูลการทำงาน สรุปงานและวางแผนการทำงานที่ทำการปกครองอำเภอโซ่พิสัย มีช่องทางการให้บริการเชิงรุก หน่วยบริการเคลื่อนที่ ที่เหมาะสมกับงานบริการต่างๆ ของที่ทำการปกครองอำเภอ เช่น หน่วยบริการจัดทำบัตรประชาชนเคลื่อนที่ Mobile Unit ซึ่งเป็นการให้บริการเชิงรุก เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ป่วยติดเตียง คนชรา หรือผู้พิการ จัดหน่วยบริการจัดทำบัตรประจำตัวประชาชนเคลื่อนที่ Mobile Unit ให้บริการในสถานที่ต่างๆ ชุดปฏิบัติการประจำตำบล ชปต.การแจ้งเตือนการให้บริการ และระบบติดตามสถานะการให้บริการผ่านช่องทางต่างๆ เช่น การจัดทำบัตรประจำตัวประชาชนครั้งแรกของเด็กอายุ เจ็ด ปี เป็นต้น ความทันสมัยและเทคโนโลยีการให้บริการ การจัดเก็บข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการบริการหลักของหน่วยงาน ในรูปแบบดิจิทัล Digitization ง่ายต่อการสืบค้น ตรวจสอบ ใช้งาน หนึ่ง ระบบข้อมูลสารสนเทศ เพื่อการบริหารงานกำนันผู้ใหญ่บ้าน สอง ระบบ อี โด ปา License จัดทำฐานข้อมูลใบอนุญาตทางปกครอง สาม ระบบการจัดเก็บข้อมูลและวิเคราะห์ฐานข้อมูลงานทะเบียนราษฎรและบัตรประจำตัวประชาชน สี่ ระบบสารสนเทศยาเสพติด นิสปา ระบบสารสนเทศกลางเพื่อการแก้ไขปัญหายาเสพติด เอ็ม โอ ไอ Drugs จี ไอ เอส การเข้าถึงบริการง่ายและสะดวกที่ทำการปกครองอำเภอโซ่พิสัย มีช่องทางการให้บริการดังนี้ ช่องทาง Walk-in โดยประชาชนสามารถเข้ามารับบริการได้อย่างรวดเร็ว การเข้ารับบริการผ่านการจองคิวออนไลน์ การร้องทุกข์ผ่านสายด่วนศูนย์ดำรงธรรม หนึ่งห้าหกเจ็ด การร้องเรียนผ่านตู้ราชสีห์บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอโซ่พิสัย การให้บริการ e-Service ของกรมการปกครองดังนี้ แอปพลิเคชันไทยดี ระบบ โดปา Citizen Service ระบบร้องเรียน ดำรงธรรม ดอท ดี โอ พี เอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช เว็บไซต์อำเภอ ดอทคอม ไลน์กลุ่มกำนันผู้ใหญ่บ้าน ไลน์ Official ของที่ทำการปกครอง Facebook ที่ทำการปกครองอำเภอโซ่พิสัย อีเมล เป็นต้น ความมั่นคงปลอดภัยของระบบและข้อมูลส่วนบุคคล การให้บริการของกรมการปกครอง มีการจัดทำระบบเทคโนโลยีที่มีความมั่นคง ปลอดภัย และน่าเชื่อถือ ดังนี้ มีการจัดทำแผนระบบเทคโนโลยีที่มีความมั่นคง ปลอดภัย และน่าเชื่อถือในการเข้าถึงข้อมูล เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติและนายทะเบียน จะต้องใช้รหัสเฉพาะบุคคล ถึงสามารถเข้าถึงข้อมูลได้ มีการติดตาม ซ่อมบำรุง ซ่อมแซม และรักษาเทคโนโลยีสารสนเทศเป็นประจำทุกเดือน ที่ทำการปกครองอำเภอโซ่พิสัย มีการจัดการประชุมเพื่อทบทวนแผนบริหารความต่อเนื่องให้เป็นปัจจุบัน ทันต่อสถานการณ์ เช่น เหตุอัคคีภัย การก่อวินาศภัย แผ่นดินไหว ให้กับเจ้าหน้าที่ภายในหน่วยงาน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการให้บริการของหน่วยงาน เพื่อให้เกิดความเข้าใจต่อการบริการของหน่วยงาน หากเกิดสภาวะฉุกเฉิน การคิดค้นนวัตกรรมหรือความโดดเด่นของหน่วยงาน จากการสำรวจความต้องการของผู้รับบริการ และการสำรวจความพึงพอใจของผู้รับบริการ ได้ปรับปรุงและออกแบบการให้บริการ เพื่อตอบสนองความต้องการของประชาชน ดังนี้ พัฒนาการให้บริการ ผู้รับบริการจองคิวนัดหมายล่วงหน้าแบบออนไลน์ ทางแพลตฟอร์ม การจองคิวออนไลน์ เพื่อลดความหนาแน่นของผู้เข้ารับบริการ ให้บริการประชาชนณจุดเดียว One Stop Service โดยประชาชนสามารถมาใช้บริการ ณ ที่ทำการปกครองอำเภอ จัดทำ คิว อาร์ Code รวบรวมคู่มือการรับบริการ คู่มือปฏิบัติงาน หรือคู่มือประชาชน เพื่อให้ผู้รับบริการทราบขั้นตอนการปฏิบัติงาน หรือขั้นตอนการให้บริการของเจ้าหน้าที่ จัดทำ ไลน์ Official Account ของที่ทำการปกครองอำเภอโซ่พิสัย เพื่อแจ้งสถานะการปฏิบัติงาน ถามตอบปัญหาระหว่างผู้รับบริการและเจ้าหน้าที่ การให้บริการประชาชนผ่านระบบออนไลน์ของกรมการปกครองทางแอปพลิเคชัน ดี โอ พี เอ Citizen Service ซึ่งรวบรวมงานบริการสำคัญของกรมการปกครองจำนวน ยี่สิบสาม งานบริการ สามารถใช้งานบริการตามภารกิจของกรมการปกครองได้ทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ระบบไทยดี พัฒนาระบบขึ้นตามมาตรฐานสากลและมาตรฐานประเทศไทย ดังนั้นเรื่องความปลอดภัยทั้งของระบบและข้อมูลเชื่อถือได้ ผู้ใช้งานมั่นใจได้ โดยมีผู้ลงทะเบียนใช้บริการจำนวน สองหมื่นห้าพันสิบเอ็ด คน คิดเป็นร้อยละ สามสิบแปดจุดสามศูนย์ ของผู้มีบัตรประชาชนในพื้นที่ ระบบการให้บริการแจ้งเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ และบริการข้อมูลสารสนเทศ ของที่ทำการปกครองอำเภอ บนเว็บไซต์ อำเภอ ดอท คอม หรือ ดำรงธรรม ดอท ดี โอ พี เอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ระบบอื่นๆ ที่ที่ทำการปกครองอำเภอคิดค้นขึ้น เช่น สำหรับรับเรื่องร้องเรียนออนไลน์ ผ่าน Google Form สอดคล้องกับแนวทางการพัฒนางานบริการของที่ทำการปกครองอำเภอ ผลการประเมินความพึงพอใจของประชาชน ที่ทำการปกครองอำเภอโซ่พิสัย จังหวัดบึงกาฬ มีการจัดเก็บข้อมูลและสำรวจความพึงพอใจของผู้รับบริการ โดยคำนวณจำนวนกลุ่มตัวอย่าง โดยมีความคลาดเคลื่อนเท่ากับบวกลบ สามเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้กลุ่มตัวอย่างที่ดำเนินการสำรวจความพึงพอใจ มีความครอบคลุมและเพียงพอกับการเป็นตัวแทนกลุ่มประชากร โดยกลุ่มประชากรผู้รับบริการทั้งหมดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มกราคมถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เท่ากับ ห้าพัน คน และเป็นกลุ่มตัวอย่างเท่ากับ เก้าร้อยเก้า คน ทั้งนี้มีผลความพึงพอใจของประชาชนเฉลี่ยอยู่ในระดับพึงพอใจมากที่สุด คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบห้าจุดหนึ่งสอง ความเห็นจากแหล่งอื่น มีการบูรณาการการทำงานระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เชื่อมโยงข้อมูลระหว่างหน่วยงาน เพื่อลดความซ้ำซ้อนและความผิดพลาดในการกรอกข้อมูล รวมทั้งการใช้ทรัพยากรร่วมกันอย่างคุ้มค่า ที่ทำการปกครองอำเภอโซ่พิสัย มีการเชื่อมโยงฐานข้อมูลประชาชน ได้จัดทำ เอ็ม โอ ยู กับส่วนราชการ จำนวน สองร้อยแปดสิบสอง หน่วยงาน ในการเชื่อมโยงฐานข้อมูลประชาชนของทุกส่วนราชการ Population Information Linkage Center กับฐานข้อมูลทะเบียนประวัติราษฎร ผ่านเลขประจำตัวประชาชนให้เป็นระบบเดียวกัน และทำหน้าที่เป็นผู้ให้บริการข้อมูล เกตเวย์ แบ่งปันข้อมูลแก่ส่วนราชการที่ร้องขอ เป็นการเชื่อมโยงข้อมูลแบบเรียลไทม์ ให้ส่วนราชการเข้าถึงข้อมูลดังกล่าวได้ เพื่อนำไปอำนวยความสะดวกให้บริการประชาชน ปรับปรุงการบริการภาครัฐ การอนุมัติ อนุญาต ผลลัพธ์ด้านอื่นๆ อำเภอโซ่พิสัยได้รับมอบโล่เชิดชูเกียรติ จากคณะกรรมการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติ อำเภอคุณธรรมต้นแบบโดดเด่น ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก อำเภอโซ่พิสัยได้บูรณาการส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง จัดตั้งศูนย์พักคอยนาคาล้อมรัก อำเภอโซ่พิสัย เป็นสถานที่บริการเสริมในการดูแลผู้ป่วยจิตเวชที่ก่อความรุนแรงในชุมชน และฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดคืนคนดีสู่สังคม อำเภอโซ่พิสัย จังหวัดบึงกาฬ ยอดผู้เข้ารับการบำบัดปัจจุบันจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบ คน เพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชน คืนคนดีสู่สังคมต่อไป ส่งผลให้อำเภอโซ่พิสัยได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณ พื้นที่ต้นแบบในการดูแลผู้ป่วยจิตเวชจากยาเสพติด นาคาล้อมรัก อำเภอโซ่พิสัยโมเดล จังหวัดบึงกาฬ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อำเภอโซ่พิสัยได้รับพิจารณาจากคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด เป็นองค์กรที่มีผลงานโดดเด่นในด้านการบำบัดรักษายาเสพติดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณในการดำเนินการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจากมูลนิธิพลตำรวจเอกเผ่าสารสิน
นายอำเภอพร้อมด้วยข้าราชการพนักงานเจ้าหน้าที่สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนที่ทำการปกครองอำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬพร้อมด้วยกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบลและสารวัตรกำนันมีความมุ่งมั่นที่จะยกระดับการให้บริการพี่น้องประชาชนณที่ว่าการอำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬโดยให้บริการออนไลน์และการให้บริการเชิงรุกเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องประชาชนครับ